สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเดี๋ยวครูจะมาเฉลยใบงานที่6หน้า13นะคะ มาดูซิโจทย์ว่าอย่างไรบ้างเอ่ยข้อ1เขาบอกว่าอะไรคะ เดี๋ยวนะคะหาแว่นก่อนนะคะอ่านไม่ออก ข้อ1บอกเราว่ายังไงลูก โทรทัศน์เครื่องหนึ่งทำไมคะ มีหน้าจอที่วัดตามแนวทะแยงมุม20นิ้วนะคะ ดูซิตรงไหนเอ่ย20นิ้ว แนวทะแยงมุมตรงนี้นะคะ20นิ้ว ถ้าจอของทีวีนี้นะคะสูง12นิ้วนะคะด้านนี้นะคะ12นิ้ว จงหาว่า หน้าจอโทรทัศน์ยาวเท่าไหร่นะคะ ก็คือด้านไหนคะ ด้าน BC นั่นเองนะคะ ดูซิทำอย่างไรเอ่ย นักเรียนดูนะคะจากรูปสามเหลี่ยม ABC มีมุมอะไรเป็นมุมฉากคะ มุม B เป็นมุมฉากนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมุม B เป็นมุมฉากด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม B คือด้านอะไรคะ ด้าน AC นะคะ แล้วเรียนดูซิเพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้ว่าไงคะ ได้ว่าอะไรเอ่ยกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับอะไรลูกเท่ากับผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนะคะดังนั้นเราจึงได้ว่าอะไรคะ ได้ว่า AC ยกกำลังสองเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับ12ยกกำลังสองบวกกับอะไรคะ x ยกกำลังสองนะคะ เดี๋ยวเขียนบอกก่อนแล้วกันนะ12ยกกำลังสองคืออะไรนะคะ แทน AC ด้วย20นะคะก็เลยกลายเป็น20ยกกำลังสองเท่ากับอะไรคะ12ยกกำลังสองบวกด้วย x ยกกำลังสองนะคะ แต่ว่าอะไรคะ20ยกกำลังสองมีค่าเป็น400นะคะ12ยกกำลังสองเท่ากับ144นะคะ ต่อมาเราต้องการอะไรคะกำจัด144มันบวกอยู่ย้ายไปทำอะไรเอ่ย ย้ายไปลบนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่า400ลบอะไรคะ144เท่ากับ x ยกกำลัง2นะคะ400ลบ144ได้เท่าไหร่คะ ได้256นะคะ จะได้ว่า256เท่ากับ x ยกกำลัง2นะคะ อะไรเอ่ยยกกำลัง2แล้วมีค่าเป็น256 16นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่า x ของเรามีค่าเป็นอะไรคะ เป็น16นั่นเอง เก่งมาก สรุปได้ว่าหน้าจอของเรายาวกี่นิ้วลูก16นิ้วนะคะ ตอบ16